มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับครม.มีการเห็นชอบร่างมาตรการสนับสนุนสตรีให้เป็นพลังสำคัญทางเศรษฐกิจตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอนะครับสำหรับมาตรการสนับสนุนให้สตรีเป็นพลังสำคัญทางเศรษฐกิจประกอบด้วยสามมาตรการย่อยได้แก่การจัดบริการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอายุต่ำกว่าสามปีโดยขยายบริการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือสถานรับเลี้ยงเด็กให้รับเด็กอายุศูนย์ถึงสามปีแล้วก็ขยายเวลาเปิดปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือสถานรับเลี้ยงเด็กให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตคนทำงานตามบริบทของพื้นที่นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะทำให้เราสามารถนะครับนำลูกไปฝากในสถานรับเลี้ยงเด็กได้ตั้งแต่ศูนย์ปีเลยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราพบว่ามีกลุ่มแม่เลี้ยงเดี่ยวจำนวนมากเลยนะครับและแม่อาจต้องไปทำงานตอนเช้ากลับบ้านตอนเย็นดังนั้นการขยายเวลาเปิดแล้วก็ปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจึงมีความสำคัญที่จะเอื้อให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับขณะที่อีกหนึ่งมาตรการเป็นเรื่องของการส่งเสริมการลาของสามีข้าราชการชายนะครับเพื่อช่วยภรรยาดูแลบุตรหลังคลอดโดยให้ข้าราชการชายมีสิทธิลาได้สิบห้าวันทำการเป็นช่วงๆไม่ต้องติดต่อกันจนครบวันลาก็ได้นะครับแล้วก็มีการขยายวันลาคลอดของแม่ซึ่งเป็นข้าราชการหญิงนะครับโดยได้รับค่าจ้างด้วยซึ่งระเบียบเดิมข้าราชการหญิงสามารถลาคลอดบุตรได้ไม่เกินเก้าสิบวันและข้าราชการหญิงที่ลาคลอดบุตรแล้วหากประสงค์ลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตรต่อให้มีสิทธิลาต่อเนื่องจากการคลอดบุตรได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบวันทำการโดยจะไม่ได้รับเงินเดือนนะครับซึ่งมาตรการใหม่ครับข้าราชการหญิงสามารถลาคลอดบุตรได้เก้าสิบแปดวันเพิ่มขึ้นจากเดิมแปดวันนะครับโดยได้รับค่าจ้างแล้วก็เมื่อครบเก้าสิบแปดวันแล้วสามารถลาเพิ่มได้อีกไม่เกินเก้าสิบวันและยังได้รับเงินเดือนร้อยละห้าสิบของเงินเดือนนะครับรวมวันลาคลอดที่สามารถลาได้ทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดวันหรือประมาณหกเดือนเลยครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ